ศพหลวงพ่อทา
ครับ
ที่ว่าเผาศพอะไร
ครับ
ที่เขาเอาไฟพุ่งเลยจะเผาเราทั้งเป็นเลย
ครับครับ ครับ
เก้าอี้ตั้งไว้ด้วยนะ เขาเตรียมท่าจะเผาเราจริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าอี้ตั้งไว้ให้เรานั่งตรงนี้พอจุดนี้มันพุ่งเลยไฟ แต่พอดีพอไปแล้วเราจับเก้าอี้โยนไปนู่นเสียเราหลีกไปอยู่ทางนั้นจุดปั๊บแล้วพุ่งออกจริงๆเราอยู่ข้างๆเนี่ย มันก็ไม่เป็นอะไรที่เขาจะมาแก้ตัวแล้วเมื่อวาน ว่าเขาเอาอัฐิ เขาหลวงพ่อทาว่า เขาเต็มอยู่เลยเขาจะมาแก้ตัวเขา พูดง่ายๆว่ามันไม่สำเร็จจะฆ่าเรา พูดแล้วมันชัดเจนอย่างนี้นะ เพราะมันออกมาจากโกงท่านเก้าอี้นี่เผาเราทั้งเป็นเลยวันนั้นนะแต่พอไปแล้วเราจับเก้าอี้โยนเราหลีกไปทางโน้นพอจุดที่ปั๊บมันพุ่งออกเลยมันก็เลยไม่ถูกเรานั่นเป็นอย่างนั้นแล้ววันนี้ต้องจะมาแก้ตัวแล้วเมื่อวาน เอาอัฐิ นั่นแหละอัฐิชาติมาให้เราดูไม่ดูนี่เรากระดูกเราก็บีเลยว่าเดินผ่านไป อย่างนั้นจะมาแก้ตัวแก้ไม่ตกกับเรา อะไรก็ตามสามโลกธาตุแก้ไม่ตก กับเราถ้าว่าอะไรแล้วขาดสะบั้นไปเลย ว่านี่ก็มาแต่ไปจะมาแก้ตัวเอาอัฐิมาแก้ตัว ที่ทำมาแล้วเราจะเผาเราถ้าเป็นไม่สำเร็จเข้าใจไหมล่ะ เนี่ยจุดไฟไว้เนี่ย มันมีอะไรอยู่ข้างในแหละระเบิดใหญ่ของมัน พุ่งออกมาตรงนี้เลย เขาเขาอยู่ตรงนี้ให้เรานั่งเลย พอนั่งปั๊บจุดปั๊บมันก็เผาเผาทั้งเป็นเลย แต่นี่มันไม่เป็นอย่างนั้นที่พอไปนี่เราจับเก้าอี้โยนไปดูเสียเราไปฆ่ารู้จุดปั๊บเนี่ยพุ่งออกเลย วันนั้นนะ วันเขาใหญ่ สมหลวงพ่อทา ใครๆก็ต้องไม่ไม่มีใช้กันแล้วตั้งหน้าตั้งตาจะฆ่าหลวงตาเนี่ยเองว่าเขาก็ว่าที่จะบัวเขามาแก้ตัวเอาอัฐิมาให้ดูไม่ดูกระดูกเรามีเต็มตัวเลยแล้วว่าเราไม่ดูเต็มดังเรามาดู เราเดินไปใจว่า ออกพระศาลาเดินผ่านเข้ามา พอมานี่เขาพามาบอก พวกแขกเข้ามาเขาอัฐิอะไรหลวงพ่อทา ว่า ให้ท่านอาจารย์ดูว่าไม่ดูกระดูกเรามีว่าเราก็เดินผ่านไปเลย ประมาณว่า เนี่ยกระดูกที่มันจะเผาเรา เขาจะมาแก้ตัวแก้เขาไม่ตกกับเรา ถ้าลงได้ไปยังไงแล้วแก้ไม่ตกเราไม่ได้เหมือนใครแล้วว่าอะไรเป็นอะไรนะขาดสะบั้นไปเลยภูเขาทั้งลูกขาดสะบั้นไปเลย จิตอันนี้ไม่ใช่จิตเล่นๆนะ ว่ายังไงเป็นอย่างนั้น ถ้าเราได้ลงใจแล้วขาดสะบั้นเลย นี่ก็มาเมื่อวานเอาอัฐินี่มาให้เราดูไม่ดูกระดูกเรามีแล้วเราไม่ดูเดินผ่านไปเลย เขาร่างเต็มเห็นไหม นั่นแหละเขาว่าแก้ตัว แต่แก้หรือไม่แก้มันก็ไม่ตกเราก็เป็นเราไปเลย อย่างนั้นก็มาทำกันมนุษย์นะ